วันนี้เรามาที่นครนายกจะขึ้นเขื่อนขุนด่านก็ขึ้นไม่ได้เขายังไม่ให้ขึ้น อันนี้เขื่อนกำลังปล่อยน้ำ ให้ชมแค่นี้
พาตะวันไปขับ ATV ดีกว่าไปขับรถโกคาร์ทดีกว่า
เออ
เอาไหม
Ajakoy Kids
อยู่สนามโกคาร์ทที่จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นครั้งแรกของน้องตะวันที่จะขับโกคาร์ทแล้วเผื่อๆอาจจะเป็นครั้งแรกของป๊าป๊าด้วย เราไปดูกันว่าสนามโกคาร์ทนี้มันจะสนุกขนาดไหน ตามไปดูกัน เด็กขับได้นะ น้องตะวันเลือกสีแดงสีของช่อง
สีแดงเหรอโอ้โห
อะไรอ่ะ
มาช่องเราไงช่องตะวัน
อ๋อช่องตะวันเนาะ มีที่คุมผม นะปุ๊บพอใส่ปุ๊บนี่ เข้าห้องน้ำเลยนะ มีสบู่ให้ไหมฮะ
เอาอาบน้ำเลยใช่ไหม
อ๋อเห็นไม่มีคุมผมอยู่นึกว่าโรงแรมเข้ากับเสื้อเหรอ
ที่เขาเรียกสีเหลืองให้นั่นน่ะ
เขาไม่มีสีแดงก็มีสีส้ม นี่โล เราได้หมวกกันน็อกแล้ว
ได้ไหมใส่ได้ไหม
ได้สบาย เป็นไง
เล็บ
คนเดิม
ตะวันแปลงร่างเลย5 4 3 2โอ้ยมีกันแมลงด้วยเหรอที่ ตามไปดูกันโกคาร์ท เหมือนรถยนต์เลยอ่ะ20 รอบเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวจะให้ตะวันขับสัก19 รอบเดี๋ยวป้าขับแค่รอบเดียว
ดูรายละเอียดที่รถสักนิดหนึ่งนะครับก็ที่รถเรานะครับเท้าขวาเราคือคันเร่ง นะครับเท้าซ้ายคือเบรกมีแค่เร่งและก็เบรกแค่นั้นเองนะครับ
สองอย่าง
เวลาขับนี่เตือนกันนิดนึงนะทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าของเราสักเมตรหนึ่งนะครับ
โอเค
เพราะว่ารถคันข้างหน้าเราเขาไม่มีไฟเบรก
อ๋อ
บางทีเรามองไม่ทันนะครับแล้วก็ถนนที่นี่เป็นถนนปูนเวลาเบรกเสร็จก็ไม่หยุดทันทีนะมันจะสไลด์
อ๋อ
แล้วรถคู่มันจะหนักหน่อยครับมันจะสไลด์ไกล
อ๋อ
นะครับแล้วก็มองไปด้านนู้นนะฮะโค้งฝั่งนู้นจะลื่นหน่อย
อ๋อ
เราก็อย่าไปแซงกันในโค้งนู้นนะเบาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะสไลด์หลุดออกไป รถเรามันมีเดินหน้าแล้วก็มันไม่มีเบรกมันไม่มีถอยหลังนะครับถ้ามันไปติดมุมตรงไหนคือมันถอยไม่ได้นะครับก็คืออยู่กับที่และชูมือขึ้นนะครับอย่าลงจากรถนะครับแล้วพวงมาลัยที่นั่งข้างๆกันหมุนด้วยกันนะ จับได้นะครับแต่อย่าล้วงเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวมือติดนะ อ่ะ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งครับ
กดน้ำกินหน่อยคอแห้ง โอ้โห
เป็นไงมั่งครับ
เปียก โคตรมัน เด็กกรี๊ด
ได้ยินเสียงดังกว่าเครื่องอีกเมื่อกี้
แล้วทำไมเราหัวเปียกอะ หัวเปียกไหม หัวเปียกเลย
วันนี้ขอสามผม
โอ้
ยอม
ยอมยอมยอม
ยอมจริง โคตรเหม็น
มัน เล่นก่อน ได้ละได้ละ เออใกล้ละ หนูเล็งนะหนักไหมให้ป้าช่วยไหม ป้าช่วย ป้าช่วยอย่างนี้อ่ะหนูก็เล็งเอาป้าช่วยประคองปืนให้
ก้าวขาไปข้างหน้าขาหนึ่ง
ก้าวขาไปข้างหน้าหน่อย เออซ้ายมาหน้าไป เอ้ยใกล้แล้ว โอ้ เล็งก่อนเล็งก่อนใจเย็นเล็งก่อนเล็งก่อน เล็งยิง โอ
อู้
้
ใกล้โดนแล้วใกล้โดนแล้ว
โดนขอบแล้ว โอ้ยโอ้ยทำเหมือนเกม อุ้ย เกือบ โดนไปแล้วนะเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าเป้านู้น เดี๋ยวนู้น โอ้สูงสูง โอ้ โดนขอบแม่นขอบ เออ เอา แม่นขอบ เออ นั่น โอ้ โคตรแม่นนะ
โอ้โห
โอ้
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เหลือง อันนู้นมัน เหลืองอลาม โอ้ยไม่ใช่ นั่น นั่น โอ้โดนข้างบน อุ้ย น่า โอ้ <laughs> อยากลอง โอ้
เออเอาตรงๆเอาวิถีตรงๆเนี่ย
เอาโห
โอ้โห
สะบัดเลยเห็นไหมเห็นนะ
เก่งเก่งเก่ง
อันนู้นนี่อันนู้นนี่ได้สองอันละ โอ้แม่นข้างบนนะ โอ้ยโดนขอบ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโดนขอบแม่นขอบ
โอ้โห โอ้โห
อ้าวโอ้
แม่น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 
พลิกยังไม่กลับเลยต่อไปเหลืออันกลางสีแดงกลาง นี่ เลี้ยงเลย
สีแดงอันกลางต้องโดนอะไร
โดนโฟมนี่
อ๋อ
หมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้
50 นัดเลยยิงกันเหนื่อยเลย
โอ้ขอบคุณครับ
เกรงไหม
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
เกรงไหมสนุกไหม
รู้สึกยังไง
โดนเป้านะไปชี้เป้าให้ดูที่โดนกี่อันบ้างนี้
ไป นี่มาชี้หน่อยมาชี้หน่อย อ๋อถ่ายหนึ่ง
นี่ก็โดนนี่ก็โดนนี่โดนอันนี้เละๆนี่เพิ่งโดนเลยนะนี่เพิ่งโดนเละๆเนี่ยข้างบนนู่นจุดๆนู่น
โอ้โห <laughs>
1 2 3 4 5โดนกำแพงซะเยอะ อันนี้โดนไหนตรงไหนโดนขอบ นี่โดนขอบ
เออ
โดนขอบแล้วอีกนะ นี่ก็โดนนี่โดนพลิกไม่กลับเลยไหม
เออ
ไปมาเนี่ยไม่กลับเลย แล้วก็นู่น
แล้วข้างบนโดนข้างบนเยอะ
ข้างบน แม่นเขาบอกว่าแม่นขอบ แม่นขอบ
<laughs> เออ
แม่นขอบ